เขียนหมด
ค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้เนาะค่ะ แอดสิมาต่อการเสี่ยงทายเนาะค่ะ ว่าเลขที่เฮาขอมานี่ 706 นี่ว่ามันสิมาหรือบ่มา ขอย้ำให้แน่ใจอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ เอา
จับตัวใส่กันกัน
จับตัวใส่กันแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง
บ่จับสองเด้
จับมันนี่พร้อม
จับขันนำ
จับขันนำ
เอาขึ้นได้ติ
ได้ ค่ะ เอาใส่มันตรงๆ ตัว
ค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ย
มันบ่ถืก วางเด้อ ใส่ล่ะ ตัวหนีบเอาไหม
ตัวหนีบนี่กำลังนะ หนีบเลยบ่
หนีบเลย
หนีบเลยบ่พ่อ เอา
อ่ะ หนีบเลย แม่นบ่ตัวนี้ คันแม่นก็พาปิ่นพาหมุนลองมึงดูเอา คันเพิ่นหนีบไปแล้ว อย่าให้ตัวกะหมุนซ้ายหมุนขวากะหมุนมาเลย
อื
แม่นอีเป้บ่ อีเป้ คันอีเป้ก็ปีมา เอาติดเทอร์โบลองจักสองรอบลองดู เอาสองรอบมันสิวิน
สองรอบ สองรอบ โอ้ ขันคู่ ขันคู่ เอา
พุทโธหยุด ธัมโมหยุด สังโฆหยุด สังโฆหยุด เอา หยุด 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 เอา มีมนต์หยุดก่อน เอา หยุดเลย ครบรอบ เอา หยุด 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 มีมนต์หยุด มีมนต์หยุด โอ้
เพิ่นจะไปอีกเนาะ
โอ้ โอ้ หมาน
โอ้ โอ้ เอา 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 สาธุ สาธุ
เนี่ย กลับขึ้นอีกนะ
แม่เพิ่นบอกกลับพร้อมบ่
กลับพร้อม
กลับพร้อม เอา มีมนต์หยุด
มีมนต์หยุดดู
มีมนต์หยุด เอา มีมนต์หยุด มีมนต์หยุด
หยุด หยุด ปู่หยุด หยุด เชื่อแล้ว ปู่เชื่อแล้ว
เอา มีมนต์หยุด
ทั้งไปทั้งกลับเลยได้บัด
เลขสองตัวเด้อปู่เอ้ย
อันนั้นมันออกจาก
อืม
เอาตัวนี้เด้อ เป็นจั่งใดเนาะ แม่นอีหลีบ่ คันแม่นกับพาปิ่นผู้หมุนลองดู แม่นบ่ตัวนี้ ตัวนี้แม่นบ่นี่ คันบ่แม่นบ่ต้องไป คันซื้อก็เสียเงินซื่อๆ บ่แม่นบ่ต้องปิ่นต้องหมุน คันบ่แม่นก็หยุดเลย เอาถอดออก
โอ้ ใช่ โอ้ 70 นี่บ่แม่น
07
เออ 07 07 นี่ 07 นี่บ่แม่น บ่ติง บ่ยั้งเลยพี่น้อง
เออ ตัวนี้เด้ แม่นบ่น้อ คันแม่นตัวนี้ก็ลองมึงดู คันแม่นตัวนี้ก็พาปิ่นพาหมุนลองดู
แอดก็ซ่อมปู่นำเด้อพี่น้องเด้อ แอดก็ซ่อม
คันบ่แม่นก็บ่ต้องให้เพิ่นเสียเงินเสียทอง หมอกะโปเอ้ย ดังอยู่ทั้งบ่ไป
กดๆ อยู่
ปดๆ อยู่บ่ไป
เสียง เสียงอยู่
เอา มีมนต์หยุด
โอ้ 7007 นี่คือตัดถิ่มเลยพี่น้อง
บ่เอา
บ่เอา นี่เด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่คือว่าบ่ติง บ่ติง บ่คิงเลย
ดันเด้อบ่ไป แม่นบ่ตัวนี้ คันแม่นตัวนี้ ตัวนี้อยู่นี่ อันสุดท้ายเด้อ คันแม่นพาปิ่นพาหมุนเด้อ
บ่ท้าทายแล้ว
โอ้ โอ้ บาดได้แท้ เอา โอ้โอ้
ไปอีก
โอ้ โอ้
ไปอีก คันคักๆ เอาอีกดู สาธุ พุทโธหยุด ธัมโมหยุด สังโฆหยุด เอา มีมนต์หยุด มีมนต์หยุด มีมนต์
หยุดเลย มันหยุดเองเดี๋ยวเนาะ
หยุด
ไปเรื่อย
หยุด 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 หยุด
หมุนไปเองเลย
คนนั่นแหละสิทน
คนหน้าบ่สิ
คนสิตก
เอา มีมนต์หยุด หยุด หยุด
หยุด หยุด
บ่หยุดแล้ว อยากไปนะ มันอยากไป
เอา ทั้งกลับบัดนี้ โอ้
มันอยากไป
เอา เนาะ เอา บาดนี้มาเงิน
โดนเด้ เอา พุทโธ พุทโธหยุด ธัมโมหยุด สังโฆหยุด
บ่หยุดแล้ว ไปเองเนาะ
เอา มีมนต์หยุด เอา
เพิ่นสิหยุดไปทางใดก็เรื่องเพิ่นตัว
อวยมา
อวยมาไปหาเพิ่นตัว
สุดท้าย
เอา ตัวนี้บัดนี้เนอะ
กลับแล้วเด้ เพิ่นให้กลับแล้วเด้แม่
เอา ดี
บ่ อันนั้นแหละ มันตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน เซา
6006 เพิ่นให้กลับแม่แม่
เซา บ่ต้องเฮ็ด
ได้แล้วตัวนี้แล้ว
เอา มีมนต์ลง
เอา คือ ให้ทายเพิ่น
เอา
เอา มีมนต์หยุด หยุดแล้วก็ลง
นี่เพิ่นให้กลับเลยแม่ตัว
กลับเจ้าก็ เจ้าก็ทาย
เอาลงซะ หนู
แม่พร
เอาลง ลง ลง
อันดอกไม้น่ะ
นี่ นี่
7007 ออก
นั่นบ่ไปบ่ติงค่ะ 7007 บ่ติงค่ะพี่น้อง ตัวที่ติง ติงตัวนี้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่า 6006 นี่เพิ่นกลับพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ เทิงหมุนไปหมุนกลับ
อันนี้ก็กลับ
กลับ อ๋อ โอ้ นี่ค่ะ เป็นที่ชัดเจนค่ะ เป็นเอกฉันท์ค่ะพี่น้องค่ะ
น่ะ
จากหม้อกระโปะเป็นเอกฉันท์เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เบิดเลย
6006 ค่ะพี่น้องค่ะ สรุป 0660 ค่ะ อาจจะเป็นเลขบนเด้อแอดว่าพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องมักเลขใดก็ลองเบิ่ง นี่ค่ะ
ยังได้ความรู้สึก
ค่ะ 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 จังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะค่ะ แอดก็บ่เคยเห็นคือกันพี่น้องค่ะ แอดก็บ่เคยเห็นคือกัน ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เทื่อแรกคือกันพี่น้องค่ะ เทื่อแรกของแต่เคยเห็นพี่น้องค่ะ อันนี้เสี่ยงทายหม้อกระโปะค่ะพี่น้องค่ะ แต่เกิดได้ใหญ่มากก็หอแต่เคยเห็นเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ แอดก็ขอกำลังใจนะคะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ พี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาซ่อยกันเนาะค่ะ ว่ามันเป็นไปได้บ่ หรือว่า แปลกแต่ว่าบ่เคยเห็นเนาะค่ะ คันเฮาเว้าคือจั่งแอดยิ้มๆ อยู่นี่ เพิ่นแฮ่งแต่หมุนเต็กค่ะพี่น้อง เพิ่นก็หมุนไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ คือปู่เพิ่นว่า เอ้า ทันได้เชื่อบ่ จั่งซี้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็หมุนไปเรื่อยๆ เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าให้ตัวอื่นก็บ่หมุนพี่น้อง อันนี้แหละแอดแปลกใจค่ะ แล้วก็ตอนที่เฮา คลิปที่ผ่านมานั้นพ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นแล้วเนาะค่ะว่า มันเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาตัวใดบ่แม่น ขนาดเลข 10 ตัว เลข 10 ตัวเขียนใส่แล้วก็เสี่ยงทายเบิ่งนี่ ก็บ่หมุนเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นสิหมุนแต่ตัวที่มันสิออกว่าเถาะไปพี่น้องค่ะ ค่ะ จั่งใดเฮาก็เอาไปพิจารณาซอยกันเนาะพี่น้องเนาะว่า มักหรือบ่มักเนาะค่ะ สำหรับเลขเสี่ยงทายมอกะโป๋เนาะค่ะพี่น้อง 706 เนาะค่ะ แต่ว่าเอา 70 ใส่ก่อนนี่เพิ่นบ่กลับเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ติงค่ะ 07 ก็บ่ติง บัดสิติงแม่น 0660 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เทิง 0660 นี่คือเพิ่นสิหมุน หมุนไปแล้วก็หมุนกลับค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วบัดนี้เลขที่แอดได้มาจากต้นบักขามใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาจากต้นบักขามใหญ่ 361 กับ 31 ปรากฏว่าเสี่ยงติดค่ะพี่น้องค่ะ เสี่ยงติด อันนี้ก็เอาไปวิเคราะห์ซอยกันนะคะพี่น้อง ถ้าเห็นตรงกันก็ค่อยสั่งจองลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อรางวัลที่ 1 ก็สิเป็นของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าจั่งใดเฮาก็ลองเอาไปพิจารณา หรือว่าเอาไปเสี่ยง ไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ อย่าเสี่ยงดีเลยเด้อค่ะพี่น้อง มันสิบ่เห็นค่ะ ต้องเสี่ยงให้มัน เสี่ยงให้มันออกเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นเสี่ยงจนลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมซื้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ จั่งใดก็เอาไปพิจารณาซอยกันเนาะค่ะ 706 361 31 เท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง เลขหน่อยๆ แข็งๆ เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบุญหูบุญตาคือกันค่ะพี่น้องค่ะ บ่เคยเห็นจักเทื่อก็ได้เห็น แนวใดที่แสดงว่า คนเฮานี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บางอย่างบางสิ่งเฮาก็สิทันได้เคยเห็นเคยพ้อ อันนี้แอดกากับสุภารวยก็ได้เดินทางมาขอตัวดีตัวเด็ดนำคุณพ่อเพิ่นนี่ก็คือ เพิ่งเทื่อแรกคือกันค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่งได้สัมผัส ได้มาขอตัวดีตัวเด็ดรอบค่ำเนาะค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบสิ 3 ทุ่มแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเวลาเกือบสิ 3 ทุ่ม ก็เลยได้ขอให้คุณพ่อเพิ่นลองเฮ็ดให้เบิ่งแหน่นะ แอดคือบ่เคยเห็นแท้ซั่นเนาะ ก็ได้ให้คุณพ่อเพิ่นพาเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ หลังจากที่เพิ่นท่องมนต์หรือว่าสวดสักเคอิหยังแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็ให้ว่าเอาเลขที่เสี่ยงทาย 10 หลักนี่เนาะค่ะ ใส่ก็หมุนไปตามนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ตัวที่หมุนมาหมุนไปอยู่นี่ ตัวที่ได้มาก็คือจั่งพ่อแม่พี่น้องเห็นนำกันนั่นล่ะค่ะ ค่ะ พี่น้อง ถ้าเลขเข้างวดหน้าแอดสิพามาเฮ็ดเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่างวดนี้ต้องเอาไปวิเคราะห์ซอยกัน ไตร่ตรองซอยกันก่อนว่ามักตัวใดเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยลงทุน ถ้าบ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เข้าได้ก็หลุดได้เนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเชื่อก็ค่อยลงทุน ถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ต้องลงทุนนะคะ แต่ว่าแอดเห็นนี่ปรากฏว่ามัน ห่วยว่ามันคักเติบพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าแอดก็ บ้า มันคือเข้าท่าแท้เนาะ ปู่เพิ่นก็คือเก่งแท้ ฮู้ฮอดว่าสุพารวยเกิดมื้อใดนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เกิดมื้อใด เกิดวันจันทร์ก็อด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 เนาะค่ะ เสียงคือจั่งกะโปสิติง แต่ว่าบ่ติงค่ะ พอแต่ว่าฮอดเว้าวันอังคารก็หมุนเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าสุพารวยก็เกิดวันอังคารเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็โป เพิ่นก็ค่อยหมุนไปเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แอดก็แปลกใจ แล้วเลข 10 หลักคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่แม่นเพิ่นก็บ่หมุน ถ้าแม่นเพิ่นค่อยหมุน อันนี้เฮาก็มาคอยลุ้นกันเนาะค่ะ มื้อวันที่ 1 เนาะค่ะ วันที่ 1 มีนานี่เนาะค่ะพี่น้อง ว่ามันสิเป็นตามที่แอดขอไว้บ่ พี่น้องก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อพิธีกรรมต่างๆเนาะค่ะ บางเทื่อคนรุ่นลูกรุ่นหลานอาจสิบ่เคยเห็น ผู้เฒ่าอาจสิเคยเห็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองค่ะพี่น้องค่ะ ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการค่ะพี่น้อง ให้มีแต่คำว่าเฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ